ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน รางวัลเลิศรัฐ ITA เป็นรางวัลสูงสุดที่หน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานใฝ่ฝันที่จะได้รับรางวัลนี้ครับยิ่งหลายหน่วยงานใฝ่ฝันการรักษาแชมป์ก็ยากขึ้นไปอีกครับดร.สิทธิพล ทวีชัยการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.บอกว่าจะไปยากอะไรก็เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆสิครับว่าแล้วก็จัดอบรมตั้งแต่ต้นปี In-House Training อบรมผู้บริหารระดับสูงและพนักงานในหัวข้อการส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรด้านคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานคปภ.ครับวางแผนการทำงานทั้งปีว่างั้นเหอะเมื่อถึงปลายปีจะมีคณะกรรมการจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.มาตรวจมากรอกแบบสอบถามละเอียดยิบ รางวัลดีเด่นชนะเลิศเขาได้เกือบ 100% เชียวนะครับได้ 70-80% อย่าหวังว่าจะชนะหน่วยงานอื่นเขานะครับเลขาธิการคปภ.เล่าให้ฟังว่ายุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีนี้เข้าสู่ปีสุดท้ายของระยะที่ 3 แล้วนะครับการตรวจสอบ ITA จึงมีความเข้มข้นเป็นพิเศษคปภ.ก็เลยต้องจัดอบรม In-House Training เพราะ ITA Integrity and Transparency Assessment มีหลักการประเมิน 3 อย่างก็คือประเมินจากบุคคลภายในประเมินจากบุคคลภายนอกและที่สำคัญนะครับประเมินจากข้อมูล IT เว็บไซต์ต่างๆที่สะท้อนการทำงานของคปภ.ครับปีที่แล้วคปภ.ได้รับรางวัลเลิศรัฐบางสาขามาแล้วนะครับปีนี้ก็ต้องเข้มข้นตั้งแต่เนิ่นๆมีคุณธรรมโปร่งใสจิตใจบริการทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูนอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพจ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย